ไม่ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน ไม่อยู่กับพี่หนูค่ะ
ว้าย
เดี๋ยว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 
มึงสิติ้วหาซะแตกยังดูเนี่ย มึงสิแตะแตะแต่แต่แต่
ขอขออันนั้นไง
ไม่ใช่ว่าพี่ก้องรังเกียจหรือไม่มีความ
เออดูคุยคุยก่อนคุยหน่อยคุยรอดหน่อย เฮ้ย
กูจะใส่หน้ามึงตี มึงนี่กูก็ว่า มึงเบิ่งกู ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตนะกูบอกไว้ก่อนมึงลอง search ไปเมื่อหกปีที่แล้วกูแม่งซุปตานะเว้ยเย็ดแม่ มึงดูแปงมันทำกูสิ
อ่า น้องๆดูแลหน่อยนะน้องๆนะอันนี้เป็นน้องๆนะฮะหนูไม่ว่าจะเป็นน้องน้องครีมกับน้องน้องหวานนะเออ
อ่ะ มึงมึงอยากได้แบบนี้ใช่ไหมได้ มึงออกไปเลยอีดอกทอง เคกูมาเวนี้เลย มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
อ่า
พวกหนูเคยดูหนังเจไหมลูก ไทยบ้าน เอ็กซ์ บี เอ็น เค กูนี่ตัวตนของกู มึงยั่วกูไปเลย กูจะบอกไว้ก่อนนะ
อ่า
เห็นหีมันเห็นระเบิดมึงยั่วไปเลยลูก
ว่า <laughs> ไม่ใช่
กูไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศอะไรกับพวกมึงเลย
<laughs> สัญญาไหมสัญญาไหม
สัญญาอะไร
สัญญาว่าไม่ไม่มีความรู้สึก
เดี๋ยวนะแป๊บนึง มึงเป็นควยอะไร ไอ้พวกนักดนตรี
นะ
มึงลองมาอยู่แบบกูไหม ใช่มันสนุกไงตรงนี้มันสนุกไงตอนกูกลับบ้านพวกมึงกลับกับกูไหม
อ่า
มา อืม อีนี่มึงก็เช็ดเหลือเกิน กูไม่หนาวขนาดนั้น ตอนเนี้ยอากาศอาจจะหนาวแต่หัวใจของกูตอนเนี้ยร้อนรุ่ม
<laughs>
พี่ก้องไม่ได้ร้อนรุ่มกับพวกหนูนะอีเบลมันดูไลฟ์สดอยู่มึงไม่สงสารกูเหรอ
ไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้เข้ากลุ่ม
ไม่ได้เข้ากลุ่มยังแป่งเซิน กิมมีน่ะนอนหน้ามึงนี่เหรอ ครอบครัวหรรษา อี พี สอง ครับลูกมาโอ้มาอีหล่าโอ้ยลงน้องไผ่นี่จะแมนดี
อ่าโอ้เซล่าเซล่าเซล่า โอ้
เฮ้ยเฮ้ยแขนแขนแขนไปมึงทำงานอีหล่าลูกมึงไปเอามาแทนที่มึงจะมาเซ็ตกูมึงเอามาเซ็ตให้เจ้นี่มานี่มานี่มานี่ อืมไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
น้อง
เดี๋ยวกูถามเนี่ย
น้องน้องๆครับ
อืม
ถ้าน้อง entertain พี่เขาไม่ดีพี่ไม่จ่ายเงินนะวันนี้ โอเคไหม
เออ
แปงแปงเดี๋ยวเดี๋ยวแปงมึงโอนเงินกูหน่อยเข่าซะแปง แม่นอยู่กูอยากได้เงินอยู่กูก็ย่านตายกันแม่แปง
ไม่
เฮ้ย
งาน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 
อืมอ่ะใส่ใส่อีหล่ะอ่ะใส่
ไหนบอกว่าไหน
อืม
ไหนบอกว่าไม่เกี่ยงงานไง
เดี๋ยว เอางี้แล้วกัน คืออ่ะน้องเขาใส่เสร็จปั๊บใช่ไหม
อ่า
ไหนไหนน้องเขาก็มาแล้ว
อ่าฮะ
ให้คือจ้างน้องเขามา entertain ถูกไหมพี่
ใช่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 
พี่แก๊ป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใส่เสร็จแล้วให้น้องเขาไปเต้น ยั่วๆสักหน่อยเนาะอ่าเพื่อเพื่อพี่ก้องจะเกิดอารมณ์เหมือนอยู่ในห้องไง
อ่า
กูเกิดอารมณ์เหรอ
อยู่ในห้องอย่าพูดอย่างนั้นดิ
เออเออ
กล้องไม่ได้ตามไปถ่ายตรงนั้น
เอ็นแดะเล่าแบบพี่ก้องเกิดลมแม่นแล้วเมียมึงคุมอยู่ข้างหลังมึงลองเมียบ่มาคือกูรุ่นน่ะหนาว
อ่ะ ใส่ใส่
อืมอืมใส่ลูกใส่อืม
เอาใส่ใส่อีหละใส่ตั้งนี้อ่ะขอถือขอถือไม้ให้ขอถือไม้อ่ะ
ผมไม่ได้มีมีความรังเกียจ ไม่ได้มีความรังเกียจอะไรน้องๆเขาเลยนะ
อ่า
ผมชอบเลยนะ
อ่า
แต่แม่งเมียกูอยู่ในไลฟ์สด แปงมึงจะใจดีอะไรเขาซื้อบัตรมาบัตรละสองร้อยมึงให้เมียกูเข้าฟรีมาทำควยอะไรแปง
ถ่าย
ใส่นี่ใส่นี่เอา
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ดูถ่ายหนังอยู่ถ่ายหนังอยู่
ไอ้หนังขี้กูเอ้า
<laughs> ถ่ายหนังอยู่
ไอ้หนัง
ถ่ายหนังถ่ายหนังเบลถ่ายหนังอยู่ว่าได้ยินว่าถ่ายสองทุ่มถึงห้าทุ่ม
ผมขอถามจากใจนะ
ครับ
แปงก็มีลูกสาวเหมือนผม
อ่า
แล้ววันหนึ่งลูกกูโตกูจะตอบลูกกูยังไง เอ้า ขอบคุณมากนะคะลูกสาว
เดี๋ยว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 
หนูเลิศมากอ่ะมึงแต่งตัวเสร็จมึงจับมาให้กู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
แกเบอร์เดี๋ยวให้น้องเขาไปเต้นเขาจะตีก่อน เดี๋ยวให้น้องเขาไปยืนเต้นโคโยตี้ตรงนู้นก่อน
มามามา
ไปไปยืนเต้น
อันนี้ อย่าเพิ่งเต้น กูเปิดตัวก่อนกูขอเปิดตัวก่อน
เอาประตูก่อนประตูก่อน
อ่ะมึงมึงก็จะวนกับกูไหล อ่ะอีละลูกไพ่ เอาไหมมา
อ่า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  เอาไม้ไม้เอาไม้จ่อปากหน่อยเอาไม้จ่อปากหน่อย เออดูหนูหนูหนูดูแลหน่อยดูแลหน่อยอ่าดูแลหนูให้หนูหวานดูแล
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้ทิปวันนี้เดี๋ยวพี่กับซอไปให้ทิปเลยดูแลเฮียเขาเต็มที่
อ่า
มันก็เพราะให้อยู่ดอกแค่บ่ร้องเพลงอยู่ได้เป็นล้านหรอแม่ กูแม่งร้องเพลงสิตายได้สี่สิบบาท อิตาเลียนมาเลย มันประชุมกัน พี่ก้องอ่ะ ชื่นชอบในตัวพวกหนูมากเลยลูก
อ่า
แต่วันนี้ พี่ก้องไม่ใช่
อีเข้ามาดิ
พี่จ๋า
อีเข้ามาดิ
กินตีนกูมาบักซัด บัดเล่นบัดเล่น
พี่คะ
บัดเล่นเพลงนั่นเล่นดีดีบัดเล่นให้กูเล่นส้มสม มาอีหลาจับไหมไอ้สิเปิดตัวโอเจสิเปิดตัว
อ่าเอาเอาเอา
เอาไอ้ไอ้ไอ้
เออ
ไอ้
เจ๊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 
ไอ้เจ๊เจ๊
เจ๊กล้องเจ๊กล้อง
ครับ
เจ๊ก้อง
อืม
ระหว่างน้องสองคนเนี่ยเนี่ยหุ่นแต่ละคนเนี่ย กับพี่เบลเนี่ยใครหุ่นดีกว่ากัน อ่ะดูดูเอามอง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 
แต่
มอง
แบ่งเอ้ยมึงเห็นกูคักเนาะ ไม่
ทำไม
ไม่กูใส่ส่งแบบนี้พ่อม
ทำไมได้คิววันนี้ด้วยวะ
เออ
คิวเบลถ่ายหนังด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามนะ กูถามนะ
อ่ะ
ทุกคนที่เข้ามาซื้อบัตรรู้ใช่ไหมว่า อี พี สองคือผมต้องมาแฉไอ้สองผัวเมียนี้โดยที่ร่วมมือกับไอ้เวรนี้
อ่า
ไอ้เวรนั้นแล้วก็ไอ้เวรนี้ใช่ไหมนั่นนั่นคือทีมงานแล้วกูผิดอะไรตอนเนี้ย
อ่า ใช่ ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิด
จับกันแล้วจับกันแล้วเว้ย
เฮ้ย
เมื่อความรักโอ้ย เบิ้งหำลูกธนดลผู้เดียวกับพ่อแล้วมึงน่ะนะ เล่นติ๊กต็อกเล่นติ๊กต็อกว้ายหำไงหำไงหำไงแท้วะหำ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 ไงแท้วะ หำไงกับผัวเขาเนาะ ดูแต่ตามือจะต้องของจะเสีย เขามีเมียอยู่แล้วอย่าสะเอะ
อ่า
คนอย่างเธออย่างมากก็ได้แต่นั่งดูนะเชอะ
เออเออ
เมียเขายืนเปเลอะอยู่ข้างนั่น
เออ
เออ
โอ้
สมควรแล้วที่กูตกภาษาไทย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
เปิดตัวเปิดตัว
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์กูจะลงทัน มันเองฝากไม่แน่น้อง
ครับไป ไปเต็มที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันนี้อันนี้พี่ก้องจะทำอะไรเนี่ย
กูอยากตีนถีบบอกคุ้ยนี่ไหม
อันนี้เราดูน้องเขาเต้นโคโยตี้สักหน่อยไหม
เมีย ได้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 
โคโยตี้ดนตรีโคโยตี้มา
แต่
นี่ให้น้องเขาเต้นเซ็กซี่ที่สุด
เอ็นนะ
อ่าไปไปยืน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 ตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่า
อ่า อ่า ทิ้งลูกทิ้งเมียมาเพื่อการนี้
เยอะ
อ่า เอาเมียชื่อเบลฉันก็เคยเคยสนนะ
เย้เย้ เฮ้เฮ้
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อาเจ
โยโย่
อา
เฮ้เฮ้ อีกมาเด้อีกมาเด้เฮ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 ้
อารมณ์ไม่ไหวจริงๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย เอา เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บอารมณ์ด้วยเก็บอารมณ์ด้วย
เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมเห็นอะไรบางอย่าง
อะไร
เออ
อ่ะผมเห็นอะไรบางอย่าง
มีอะไรมีอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็มองเห็นเหมือน
เดี๋ยวนี้ก่อนนี่ก่อน
เฮ้ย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 น้ำตาวัดแดงน้ำตาวัดแดงเฮ้ย
กัน
มือไว้ครับ
มีอะไร
ผมผมเห็นอะไรบางอย่างในตัวพี่
พี่ก้องชูมือขึ้นหน่อยครับชูมือขึ้นหน่อยครับ
ชูมือกันชูมือกัน
ชูมือขึ้นหน่อย
สองขัน
เอา
ลองค้นตัวพี่ก้องดูผม
สองขัน
เปิดตัว
ว่าผมเจออะไรเมื่อกี้ผมเจออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยหา
เมื่อกี้ด้วย
อันนี้อายกูนะ
ดูดิ
เอ้า
เว้ยเตะคือไปไทยไทย
กดตัวครับกดตัว
ถ้านางเตะบอลมานะเว้ยอายกูถึงไม่เห็นยังนี่
ขออนุญาตครับพี่
อะไรอะไร
เฮ้ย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 
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหน
หันอะไรนี่หันหลังสิ
ขออนุญาตกดตัวครับพี่
อะไร อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่มันคืออะไร
มันคืออะไรนี่ กล้องกล้องกล้องซูมเข้ามาเลยอะไรนี่ ค่อยๆค่อยๆเปิดสิ
โอ้โห ถึงก็เปื่อยขนาดนี้เหรอ
คือ ใช่
อะไร
เอาเดี๋ยวนี้มาดู
เดี๋ยว
เอาถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไร มึง
เปิดเปิดดีๆไอ้
ลุงลุกดูดิแกเพื่อดูดิดูแกเพื่อดูดิ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
คิม
ครีม
เอ้าครีมไหนเนี่ย
เฮ้ย
ว้ายคิมคิมคนไหนคิม เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
คนไหน
นี่หนีมาร้อยเกียรติก็เลย
เดี๋ยวไอ
กล้องกล้องอ่ากล้องกล้องกล้องเบอร์สามกล้องกล้องกล้องเบอร์สาม ตอนไหนวะ เอ๊ะตอนไหน
ไม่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 สิพูดไม่สิพูด
ฮะ เอาเอาเออปิดเบอร์โทรแต่ว่าชื่อครีมใช่ไหม
นี่ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปลอมนะ
อ่า
มันเป็นเรื่องเราเล่นลองโทรเข้าสายดู
ลองโทร
ลองโทรเข้าเบอร์นี้ดู
โทรศัพท์ไหนโทรศัพท์
เอ๊ะ
เสียแบงค์โทรศัพท์มาหน่อยเสียแบงค์
โทรศัพท์อยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ครับผม
อ่ะ เบอร์โทรแจ็คกี้เลยกดเลย
เออ เอา
ศูนย์เก้า
ไหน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 
แต่ผมว่ามันไม่ใช่หรอก คุณเจออยู่ที่ไหนนั่นเนี่ย
ในกระเป๋ากางเกงแก
อยู่กระเป๋ากางเกงแกแต่แต่ผมก็ผมถ่ายรูปกับเอ้ย
มันมันมันติดมาพร้อมคอสตูมหรือเปล่า
ในกระโปรงคือเอาตรงผมมาถ่ายหนังกับพี่ก้องผมรู้ว่าพี่ไม่ไม่มีทางที่ทำแบบนี้
อ่า
อ่ามันติดมากับอ่ามันติดมากับเสื้อถ่ายหนังหรืออ่าเสื้อคอสตูมหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่ต้องเถียงกันครับผมทุกคนทุกคนจะได้รู้ตอนนี้แหละ
เดี๋ยวโทรโทร อย่าซูมอย่าซูมเบอร์นะเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวเอาเอาเมียไว้เบอร์เจ๊ก่อน
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ แหม
คือผมมองไปไอดอลมาตลอดไงไม่คิดว่าแกจะนอกใจเมียไง
ตาเอาตรงนะ ตาถึงซะด้วยหุ่นใกล้เคียงเจ๊เบลเลย
เฮ้ย เอาจริง
ฟังฟัง
มึงกดเบอร์ถือบ่บักแจ็ค
ขอโทษครับเงินบเงินผมไม่มี
อันอัน โอ้ย มันโทษฟรีเหมือนประเทศเลยซุเมื่อเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวใครมีโทรศัพท์เอามาโทรหน่อยดีปะ
กูถ่ายยังดี เงินไป
อ่ะกูก็คือมึงเงินแต่เนาะ
เอาเสียแบงค์เอาเสียแบงค์ เอาเสียแบงค์ยืมโทรศัพท์หน่อยพี่
อ่ามานี่มานี่
อ่าอ่าของเสียตีเสียตี
อ่ะ บักแก๊ก
ได้แล้วได้พี่ตี
กูคือนายมัน
อ่า
โอ้ย เอามาเสียหน้ากูคักแต่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาอยู่ในปากกูแล้วแปง มึงคือ อยากแกล้งกูแต่แม่งไม่เติมเน็ตให้ลูกน้อง เอ้ยอีหล่าคิมเอ้ยลูกเนาะอีหล่า เอ้ยเนาะเนาะมึงเนาะมึงไม่ได้ผมมาหมักเด้ เจ้ากลับทางไหน มึงสิแย่งกันมาอย่างเราดิ
อะไรนะ ไม่ใช่หรอก ไม่ไม่ตอนตอนตอนที่เราแต่งตัวเสร็จเราออกมาหมดไง
เฮามาเบิดเราอยู่กับน้องคิม
เออ
ไอ้ไม่ยังจะบอกครับ
มีอยู่
จะว่าทำใจไปแล้วล่ะ
ฮัลโหลน้องคิมมาลูกเนี่ย น้องคิมใช่ไหมลูก พี่ก้องอยากจะ มีความรู้สึกดีๆกับหนูกับสามพยางค์นี่ลูก อีดอกทอง ยึดคำแอวแด่แปงแปง คือมันไม่ได้เด็กแปง
เดี๋ยวพี่
ฮะ
นอกจากพี่ผม ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวหรอก
ครับ
ที่ขอเบอร์น้องเขาไว้
ขอเบอร์ไปอีก
โอ้
มีอีกคนนึงมีอีกคนนึง
ผมเห็นแล้วในเหตุการณ์
กูเงี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีอีกคนนึงไม่มีมีคนนึงที่เหมือนกันเหมือนกันกับพี่นี่ไปออกทรงเจ้าชู้เหมือนกัน
เฮ้ยใครวะ
ใช่แต่ผมว่าแล้วผมเห็นเขาซุบซิบกันอยู่สองคนด้วยเออ
อ่าเทแบงเทแบงเทแบง
มานี่เลย
มานี่ ไปทางนู้นไปนู้นไปนู้น
ไปไหน
ไปนู้นเลยมานี่คือ ผมผมขอโทษนะพี่แกบอกผมว่าพี่จะไว้ในกระเป๋าปั๊บเดี๋ยวพวกเองจะแกล้งพี่พี่จะไว้ในกระเป๋าเผื่อ เอฟ ซี บอกพี่เอาออกมาพี่เลยเอาไว้ตรงที่ เอฟ ซี เขามองไม่เห็นหันหลังหันหลัง
อ่าเอาไว้ตรงไหน
นี่ครับ ผู้ใดควรไอ้กองผู้ใดควร ผู้ใดควรไอ้กอง
อีออม
นี่นี่นี่
ออมได้อีก
ลองโทรดู
น้องหวาน
น้องหวาน
อย่าลืมโทรมานะ
คะ มึงโทรสิ โทรศัพท์มึงหรือของใคร ดีมาก
เบอร์มันอยู่กับพี่ตีหมดแล้ว อะไรวะ
เจ้าขอเจ้าต้องยอมรับได้
ไม่ได้ ไม่ก็
ไม่ไม่ออมมาส่วนออม
กูแทบช็อก กูว่ากูไม่รับแล้ววันนี้งับงานวันนี้ไม่รับแล้ว
เฮ้ยนั่นไง
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
เอ้ย
เฮ้ย ขนาดอยู่ในคาบเจ๊อุ่นนะเนี่ย
ไม่อันนี้
ไปทำเหมือนเขาสิ
อันนี้บอกจริง
มานั่นคนนั้นคนนั้น
ไม่ คนนี้
เอ้ย
พี่ขอเบอร์ไว้เพราะอะไร
พี่ยังบอกว่าชอบหนูอยู่เลย
ทำไมเนี่ย
กูยังเคลียร์กับมากระบก มาไงมาขามยังไม่จบกูต้องมาเคลียร์กับพวกมึงอีกเหรอ
ไม่ใช่
พี่เขาอ่ะเดินมาอยู่ตรงห้องแต่งตัวเขาบอกว่า
ครับ
น่ารักจัง
อ่า
ขอเบอร์ไว้คุยได้ไหมเบลไม่รู้หรอก
โอ้ย
กูบอกเลยหนักกูกลัวหนักกูกลัว
เถียงไปตามสบายเลยบอกไปเลยว่าไม่จริง
มึงก็คิดแทนกูแท้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เออตั้งจังกับได้ใจใจจังสี่แม่เว้ยแม่ โยโย่ ผมขอต่อสู้กับเด็กพวกนี้แบบแบบแรปเปอร์ได้ไหม
อ่า
โย่
เยี่ยเยี่ย
โย่ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เออ
ยิงเข้ามาดิยิงเข้ามาดิ
บอกกูยับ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 เดี๋ยวนี้ยับยับ
พอมีความผิดก็มาทวงที่พวกผม
เฮ้ย
อยาก
เฮ้ย
อยากเธอจังเลย อยากเธอจังเลย น้องคิมน้องหวาน
ดู
คิมหวานนั้นพี่มาร้อยกิโลพี่อยากจะ
โอเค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 โอ้โห พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเรื่องมัน บานปลายเดี๋ยวกลับบ้านพวกนี้
เรื่องมันปลายบานแล้วตอนนี้
เข้าไปเคลียร์เข้าไปเคลียร์
บอกกูบอกเคลียร์หรอก
อะ
กูงึดอีหล่าสองทนนี่ลูก
ว่า
สุดแบบนี้มึงยังมีอารมณ์กับกูป่ะลูก มึงกูถามนะวันหนึ่งมีคนชวนมึงไปเที่ยวอ่ะ น้องครีมนูนชีดังก็ลูกน้องหวานน้องหวานน้องครีม เดี๋ยวพี่จะพาไปกินเหล้าลูกแล้วผู้บ่าวมึงใส่สุดเซรามูนมานี่นะ
จำไม่จำแม่นจังเลยอ่ะ
จำได้พูดเดียวได้พูดว่าพูดอีกพูดขอ
ทำไมอะไรนะลูก
ถ้าเป็นพี่ก้องเนี่ยหนูก็ไปค่ะ
เอ้ย ถ้าเป็นพี่ก้องหนูก็ไป
มึงเพิ่งเชียร์กูไปเมื่อกี้นี่นะ
ไม่วันนี้
มึงบอกกูว่าสู้ๆ
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อย
เล็กน้อยตีนกูดีผัวยี่ออบ
อ๋อไหนอีก อ่ะเดี๋ยวขอบคุณน้องหวานกับน้องครีมก่อนแล้วกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะเดี๋ยวเจอเจอกันหลังเวทีนะลูก
นัด
นัดนัด
มึงถึกตีนกูได้หวาน
อ่ะ
ผมเขาน่ารัก
ไม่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 หรอกเอ้าทำไมถอดชุดสองคนเออสามคนไม่ถอดเหรอ
เอ้าไม่น้องไพ่
เอาดนตรีแบบแบบแบบขอแบบอยากอยากโชว์ชุดอะทั้งสามคนขึ้นมาแล้วแบบอันนี้ไง โอ้ อ่ะดนตรีแบบความเซ็กซี่เซ็กซี่แบบถอดชุดทั้งสองอีกสามคนนะอ่ะอ่ะแจ็คกี้แจ็คกี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่นะจอส ซาร่า โอ้ โอ้ซาร่ามันดีมากเลยจอส yeah อ่า
ไอ้ตี
ป้า
ดนตรีดนตรีมาเรื่อยดนตรีมาเรื่อย มา
โอ้ my god คิมิโนโตะ อ่า โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
หันหน้าหันหน้าหันหน้าไป
ทั้งหมดหันนะ หันหน้าไปเลยอ่ะ เออ เอ้ย โอ้พระเจ้ามันดีมากเลยจอร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูก่อน มันใส่อะไรของมัน
เอาเสื้อสีน้ำเงินออกเอาเสื้อสีน้ำเงินออก โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลกตรงไหนวะ
เฮ้ย
ให้กูใส่เสื้อกล้าม
เดี๋ยว
มันมีแปลกอยู่
เอา
มันมีแปลกอยู่
ในชุดทีมงานเตรียมไว้
หลายคนอาจจะมองว่าธรรมดานะ
ไหนไม่
แต่กางเกงนี้จำได้กางเกงนุกธนดล
เฮ้ย
โอ้โหกางเกงนุกธนดล
มึงไม่ เอาเสื้อเขาขึ้นกัน
มึงเปิดส่งน่องไพ่กูบักซัดมึงเปิดส่งน่องไพ่กูบักซัด
ขอโทษแทนพี่ผมด้วยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเปิดส่งน้องไพ่กู
บัก อะไรเนี่ยไม่ไม่ บอกแล้ว
ดีนะ ดีนะไม่ ดีนะถ้าเป็นเป็นไม้ปลาย
ว่าที่ที่มันส่งหมกนุ่งแหม่เนี่ย
ไม่ใช่
มันดึงเอง
เอาทำไมมาส่งลุก
ไอ้แก๊ปดีนะถ้าเป็นไม้ปลายขึ้นถึงตรงนี้เมื่อกี้
เออ
ถ้าเป็นกูนะมึงเห็นฝอยขัดหม้อแน่
บอกแล้วให้เก็บมุมหน่อยฮะ อ่ะไหนไหน
กางเกงนุกนะโดน มึงใส่มาได้ยังไงเนี่ย อธิบายมาพร้อมเขียนภาพประกอบ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นกางเกงนุกธนดลเนี่ย
กูเห็นมันเคยใส่ไง
พี่แกพี่มันอาจจะเป็นกางเกงบ็อกเซอร์คู่ก็ได้
มึง
เดี๋ยว
อธิบายมากางเกงใครเอา
ไม่
ใจเย็นพี่
ไม่ไม่ โอ้ทุ่มทุ่มทุนสร้างนะ เก็บเปอร์เก็บเปอร์ทุ่มทุนสร้างชนนี้
เออซีฟาตินแล้วกูไม่ได้ <laughs> อธิบายมากางเกงนี้กูจำได้ มึง มึ <laughs> งเข้าบ้านเขาไปลักขโมยเขาเหรอ
เออก็กางเกงนุกธนดลนี่แหละ
เออ
เฮ้ย ไปเอามาตั้งแต่ตอนไหนอีก
ก็มันจะไม่ใช่กางเกงนุกธนดลได้ไงก็ยืมอยู่หลังเวทีเมื่อกี้โอ้ย
มันใส่ด้วยกันได้เหรอ
เขาใส่ด้วยกันได้ได้ด้วยเหรอ
เออ
แล้วใส่เสื้อใครเนี่ย
เสื้อแหม่ม
เออ
เฮ้ย มึงไปเอามาแต่ตอนไหน ฮะมึงไปเอามาแต่ตอนไหน
แต่แต่กูใส่กูกล้าดมนะ แต่มึงใส่มึงกล้าดมไหมล่ะ
มันก็ใช่อยู่ มานี่ มาเคลียร์ดิ
ไปให้เขาใส่ได้ยังไงตัวเองไม่ใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหมเนี่ย บักสนม เออไม่ใส่จริงๆว่ะ
ใส่ไม่ใส่ได้ไม่ได้หรอก
ทำไมไม่ใส่กางเกงในใส่บ็อกเซอร์
ให้เขายืมให้เขายืมให้เขายืม
แล้วตัวเองจะปล่อยเปลือยอย่างนี้เหรอสั่นเหมือน
ทำไม
ลูกตุ้มอย่างนี้เหรอ
ไม่สั่นนะ
สงสารองค์หญิงหน่อยได้ไหมองค์หญิงนั่งรอนานแล้ว
เอายิงกล้องมามามาเอางี้เอางี้เอาเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเข้าเข้าดนตรีแบบคลอคอยาวๆไปเลยนะดนตรีแบบแบบคลอคลอแบบอ่า
กูเงินใต้ตีแหละเดี๋ยวนี้
แล้วเราจะเข้าแบบคำถามแบบคำถามที่แบบ ว้า
โอ้ยดีเดี๋ยวเพลงเนี่ย
มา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 
เดี๋ยวกูถามนะ มึงหุบปากนะบักแซกโซโฟน มึงลองหุบปากมึงดูกูถามเนี่ย
ว่า
ภาษาผัวกับเมียเปลี่ยนส่งกันใส่สูกีสิตายมึงดูสภาพกูอะ
<laughs>
มึงให้ค่ากูไหม
หาย
เอาผมยังอ่ะมาใส่ส่งกับนั่นแปลกมองไหนเอา
มันก็แปลกไอ้ดิ
มักคาเนี่ยไหม ไม่ได้ดอก มึงหิวเปล่ามาจากไหนไอ้วะไอ้สัตว์ มึงจะบิ้วที่อะไรตอนนี้ จากที่กูปกติกูหำแข็งหมดแล้วกับไอ้ควายเนี่ยแหละ ครับปักละ
ไม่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 
แข่งกับใครก็เปล่า
แข่งกับใคร
นี่เมื่อกี้ไง
มาแคนมาแคน
ที่เขาขอน้องครีมไง
หยอกกัน
เออขอ